ก็สวัสดีครับ ผมช่องบ่าวโพนทองคนร้อยเอ็ดวันนี้ผมมาอัปเดตอีกตรงหนึ่ง ตรงสร้างทางข้ามทางรถไฟ ของเส้นของไอ อำเภอของเส้นทางไปอำเภอเมยวดี ข้างหน้าที่เห็นนะคือไปเข้าในเมืองอำเภอโพนทองนะ นี่จุดนี้ที่จะไปอำเภอเมยวดี เนี่ยจุดนี้นะไปอำเภอเมยวดี ก็ห่างจาก ในอำเภอมานี่ประมาณ3 กิโลได้ ผมก็เลยรถมาจอดอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็คงจะไม่ทำหรอกคงจะทำเป็นของจุดนี้ ก็ ละประมาณ ยาวก็ประมาณ ก็น่าจะไม่เกิน2 กิโล ตรงสะพานข้ามเนี่ย อย่างสุดนะที่ถามมาก็ประมาณนี้แหละไม่เกินนี้ นี่ก็เป็นข้างๆก็เป็น ไร่นาสวนเขาอะไรไร่นาเขาปลูกนู่นปลูกเนี่ย โอ้ ก็ต้มเลยพังคนเดี๋ยวซุ่มดู เถียงนาพังเลยนะหมอบลงไปเลย เห็นไหมคน เถียงนาพังเลย <laughs> ไม่รู้สงสัย ลมพัดหรือเปล่า นี่ไงตรงจุดนี้ไงที่จะทำข้าม ที่จะข้ามนะ เห็นไหม โคเขาขุดดินด้วยขุดดินด้วย ตรงนู้นไปนู่นอ่ะข้ามนู่นอ่ะนู่นไปเส้นทางข้ามสะพาน นั่นเนี่ย ข้ามมา ถ่ายคลิปดูที่ชมกันก็ยังไม่ลอกไงเขาขุดตรงนี้เองเห็นไหม ก็ยังไม่ตั้งก็ แค่ว่าถมตอสะพานเอาไว้ นี่สองข้างทางก็เป็นไร่ลงไร่นา นี่เห็นไหม คือตอที่เขาลงไง น่าเป็นตอเสาเข็มอ่ะ เอ๊ะมันตอเก่าไหมคุณว่า ตอเก่าคือตอใหม่เห็นไหม นี่ก็เป็นเหล็กอะไรเนี่ย เป็นท่อสายไฟนะ นี่ไง มันเป็นท่อสายไฟอ่ะ ก็เป็นแป๊บทุกคนแป๊บอย่างดีด้วย นี่ก็เป็นทางเข้าบ้านนะครับ ไล่เขาไงเนี่ย โอ้ขนาดบ่าย 3แล้วคนร้อนจริงเลย ร้อนก็เลยพามาอัปเดตตรงทางเส้นทางสร้างไอ้ น่าจะเป็นไอ้สะพานข้ามอ่ะ หรือไม่แน่ อาจจะไม่ใช่เป็นสะพานข้ามผมว่า น่าจะทำเป็นที่ รถไฟข้ามแล้วก็เป็นรอยเฉยไงก็ไม่มีสะพาน น่าจะเป็นเสา อันนี้น่าจะทำเป็นเสาไฟ เพื่อรอรถไฟวิ่งไม่เป็นสะพานข้ามทุกท่านโทษทีจุดนี้ไม่ใช่เป็นสะพานข้าม ที่เห็นอยู่เนี่ยคือ เอาเสาไฟ เป็นเสาไฟมาลง เป็นเสาตั้งขึ้น คือเป็นไฟสองทางแล้วก็เป็นรถไฟวิ่งผ่านไงก็จะไม่เป็นสะพานข้ามหรอก ว่าเกิดเป็นสะพานข้ามก็จะทำตอหม้อขึ้นมาแล้ว ตอสะพานขึ้นมาแต่นี่ไม่มีไง ตอสะพานไม่มี คล้ายๆว่าก็ทำเป็นเสาขั้นกลาง เสาขั้นกลางแล้วก็เป็นรางวิ่งผ่านเลย วิ่งผ่าน ก็จะเป็นที่จุดแล้วรถไฟวิ่งมาก็จะเป็นเหมือนไหน รถมีไอ้อะไรนะ ไอ้คล้ายๆประตูไอ้ข้ามอ่ะกั้นไว้ก่อนไงให้รถไฟวิ่งกลับวิ่งไปก่อนแล้วรถค่อย ไปอ่ะแต่มีไฟบอกด้วยว่ารถจอดรถไฟมาอะไรมา เนี่ยเป็นตอเก่าเห็นไหม นี่เป็นตอสะพานเก่าเลยนะเนี่ยเห็นไหม เขาขุดเนี่ยเขาขุดเจอ เดินมาเป็นไกลแล้วเนี่ย คุณ เห็นไหม นู่นน่ะ คุณ นะ เราจะข้ามไปฝั่งนั้นทุกคน คนได้ชมกัน นี่คือเป็นไร่มันไง อยากเก็บไว้ แม่นเพราะว่ามัน ต่อไป เจ้าลูกเจ้าหลานสิบ่ฮู้ เฮาบ่ แม่นต้อง ว่าน้ำดงนี่นะออกจาก เป็นไหนเลยมาเก็บไปก็น่า ยางมาพูดรถจอดพูด นี่มันน่าจะเป็นที่ไอ้ ไม่ใช่สะพานข้าม ว่า น่าจะเป็นไอ้ รถไฟวิ่งอะแหละ แล้วก็จะมีสะพานข้าม แต่ว่าก็ไม่แน่นะ นี่ทางนี้ไปบึงนี่ นี่ เดี๋ยวจะขึ้นตรงนี้เลย ถ่ายแมคโครทำหน้าปกนะทุกคน ดูกัน ถ้าเป็นตอก็ขุดตอหรือเปล่านะตอสะพาน ขุดกว้าง เนี่ย อ๋อนะ นู่นเห็นไหม นี่ระดับ ดิน เสมอกันเลยทุกคน นี่ครูก็ทำงาน ครูประสิทธิ์หรือเปล่าครู ไปนู่นนะนี่เข้าอำเภอโพนทอง นะหลุมที่เขาขุดไว้นะสี่เหลี่ยมใหญ่ๆมีเสาเข็มอะไรไม่รู้ นะ นู่น ก็นี่ดินเขากองไว้ นี่ที่ไปบึงเนี่ย ที่เป็นไอ้สะพานจะเป็นไอ้ตอหม้อสะพานข้ามบึง นี่เข้าไปในนี้แหละ นี่เขายังไม่พังป่าตรงนี้ยังไม่พังป่าดีไหมจุดที่เขายังไม่ทำต่อไป เดี๋ยวก็ทำก็คงจะทำแหละจะทำตรงนี้เสร็จก่อนไงตรงจุดสำคัญสำคัญ เนี่ยลอกหน้าไอ้ เนี่ยคือว่าลอกหน้าผิวถนนเนี่ยเอามากองไว้ตรงนี้ไงเนี่ย นี่ลอกหน้าผิวพื้นถนน เอามากองไว้ตรงนี้ไงเห็นไหมนี่จุดหนึ่งนะอีกจุดหนึ่งที่ผมอัปเดตให้คนได้ชมกัน เนี่ยจุดนี้ไอ้จุดหนึ่งจุดนี้คือยังไม่พังไง ก็ต้องพังไปตรงนี้แหละเนี่ยเส้นเนี่ยที่ชี้เนี่ย พังป่าไปเนี่ยต้องพังป่าอีก เพราะว่ามันจะตรงกับไอ้ ราง ตอหม้อข้ามบึงเป็นบึงของ บึงบ้านดอนม่วยที่เขาทำข้ามมันเป็นบึงเก่าอ่ะบึงสมัยแต่โบราณโบราณอ่ะเนี่ยจะข้ามไป เดี๋ยวจักหน่อยเดี๋ยวเขา พังเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้คุณได้ชมกันวันหลัง ให้เขาทำไปก่อนตอนนี้เขายังไม่ทำอะไรเดี๋ยวให้เขาทำซะก่อนเขาทำแต่เป็นตอสะพานขึ้นมาเฉยๆแต่เขายังไม่พังตรงนี้ไงตรงทางเนี้ย ฝังตรงนี้ไปเดี๋ยวเขาทำก่อนผมจะอัปเดตให้คุณได้ชมกัน นี่ก็เป็นเข้าไปนี่ก็จะเป็นป่า เป็นป่า หมด เป็นป่าสาธารณะนี่ไงก็ไม่รู้นะคุณก็ไหนเป็นป่าสาธารณะเลย นะ ร้อนโอ้คุณ อากาศร้อนจริงๆนี่ ตอนบ่าย 3เนี่ยมาถ่ายเอาบ่าย 3งานรถวิ่งมาเนี่ยทั้งนั้นเลยเนี่ย ก็พามาอัปเดตอีกจุดหนึ่งทุกท่านก็ยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube บ่าวพลทองโคเด็ดลุยสานผมสักหนึ่งช่องด้วยนะครับผมก็จะอัปเดตเป็นจุดเป็นจุดไป ทุกคนทางไปเส้นทางเมยวดี บันอำเภอเมยวดี ก็จุดที่รถ ทำสร้างรางรถไฟนี้จากอำเภอโพนทองเข้ามาจุดนี้ประมาณ3 กิโลเนี่ย อย่างเนี้ยเนี่ยข้อมูล ผมก็พูดใส่คลิปภาษาผมแหละทุกคนที่ผมรู้ผมก็พูดไปตามที่เห็น ที่คนชมคลิปผมก็เห็นไปกับผมนั่นแหละ ผมก็พูดไปส่วนข้อมูล ทาง ลึกทางวิชาการนี้ผมไม่มี ผมก็รู้คร่าวๆคือว่าเป็นไอของไอ การรถไฟแห่งประเทศไทย เป็นผู้สร้างแล้วก็เป็นเงินภาษีของพวกเราทุกคนคืองบประมาณ 1.3 พันล้าน งบประมาณ 1.3 พันล้านที่เป็นงบประมาณนะ ที่สร้างทางรถไฟเนี่ยเส้นของไอ้สาย บ้านไผ่นครพนม และจุดที่เขาเริ่มสร้างก็คือจากบ้านไผ่ จากอำเภอบ้านไผ่มาอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นมาหาเส้นทางของ จังหวัดสารคาม เข้ามาที่อำเภออะไรกุดลังเข้ามาเนี่ยออกทางวาปีแล้วก็ออกมาทางอำเภอจังหารแล้วมา อำเภอกิ่งอำเภอเชียงขวัญแล้วก็มาอำเภอโพชัยแต่ว่ากิ่งอำเภอเชียงขวัญเนี่ย มันต้องข้ามชีแต่ว่าตรงที่ทางรถไฟข้ามแม่น้ำชีน่ะผมยังไม่รู้ว่าอยู่ตรงบ้านอะไร ถ้าเกิดผมรู้ผมก็จะไปถ่ายคลิปให้คนที่ชมกันแต่ผมไม่รู้ว่าอยู่ ตรงบ้านอะไรนะที่จะข้ามจากไอชีนะ ถึงอำเภอไอทางอำเภอเชียงขวัญมาหาอำเภอโพชัยนะเพราะมันต้องข้ามชีอยู่แล้ว ยังไงต้องข้ามแม่น้ำชี เดี๋ยววันหลังผมจะไปหาข้อมูลหน่อย ผมจะไปถ่ายคลิปให้คุณได้ชมกันตรงที่เขาทางทำไอ้รางรถไฟข้ามแม่น้ำชีท่าน ก็รอนะแมคโคร กลับแล้ว <laughs> หลายล่ะ ทางไอ้บ้านเชียงใหม่ก็ไป ทางบ้านเชียงใหม่อำเภอโพนทองไอ้อำเภอโพชัยไหม ก็ไปทายเจ็บหมดล่ะ ไล่มาหอดบันป้องออกมาทางบ้านโศกแดงนี่ เดี๋ยวที่เขาไปบ้านไอ้ โพนทองน้อยอยู่ <laughs> ไล่เก็บไว้ <laughs> ไป คุยกับคนทำงานก็ทำงาน เก็บไว้ นี่คือเป็นเสาไฟฟ้า ผมพูด นี่คือเป็นเสาไฟฟ้านะ แล้วก็ทำเสาไฟฟ้าขึ้นแล้วก็จะไม่มีสะพานข้ามหรอกคิดน่าจะเป็นเสาไฟฟ้า ไว้ส่องทางกลางคืนแล้วก็จะตรงที่รถไฟข้ามเนี่ย เขาก็จะให้รอ คือมีไม้กั้นนะ ไม้กั้นลงว่ารถไฟมานี่มีสัญญาณ ไฟแดงไฟเขียวอะไรที่ตามรางรถไฟต่างๆเขาใช้กันเวลากั้นรถ ว่ารถจะผ่านแล้วรถไฟวิ่งมาถูกไหมเป็นงั้นนะคงจะไม่ทำสะพาน เพราะเขาน่าจะฝังแค่ไอ้นี้ลงนะถ้าเป็น เสาไฟฟ้า ตรงที่เป็นเสาไฟฟ้า ตอเก่านี่เห็นไหม ตอเก่า ตอสะพานเก่า เดินกลับมากลับมาที่รถแล้วทุกคนเดี๋ยวผมจะไปทาง ไอ้ตรงไอ้ บ้านพลทองน้อย เดี๋ยวจะไปอัปเดตทุกคนได้ชมกันนะฝากกดติดตามช่อง YouTube บ่าวพลทองคนละเอียดลูกสารให้ผม สักหนึ่งช่องเลยนะครับผมพูดผิดพูดพลาดประการใดผมก็ขอโทษขออภัยด้วย ส่วนข้อมูลอะไรผมบอกทุกคลิปผมไม่รู้ผมก็พูดตามภาษาผมยังก็ฝาก กดติดตามไอ้ลูกอีสานผมสักหนึ่งช่องนะครับผมจะอัปเดตเป็นจุดเป็นจุดให้คนได้ชมกัน ว่าเขาคือความคืบหน้าไปถึงไหนนะการสร้างทางรางรถไฟแต่ละจุดแต่ละจุดของแต่ละ บ้านแต่ละบ้านนะนั่นนะขอจบคลิปเท่านี้นะครับผมขอขอบคุณทุกคนที่ชมคลิปผมด้วยนะครับผมขอบคุณอย่างมากเลยที่ติดตามและชมคลิปผม ทุกคอมเมนต์ผมตอบหมดทุกคน ผมฟังหมดรับทุกคอมเมนต์ดีไม่ดีผมฟังหมดพิมพ์มาอย่างไงผมก็ตอบครับก็รับฟังทุกคนทุกท่านเนาะ ขอฝากกดติดตามด้วยนะครับผมกาซีนะครับผมลูกอีสาน